สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม MeatBoom นะครับผมกับ Marvel Future Fight part ที่ สาม นะครับผม โอเค หลังจาก part ที่แล้วก็จบไปจากไอภารกิจเมืองนี้หมดแล้ว ต้องไปยังศูนย์วิจัยของ Convergence นะครับผม ก็แบบนี้ผมก็เคลียร์ quest quest รอง quest side quest อะไรหมดแล้วนะครับผมต่อมันก็แวะๆไปทั่วแล้วก็ไล่เก็บ sequence อะไรหมดแล้วครับผม ก็มาเริ่มภารกิจหลักกันต่อนะครับผม ผมจะไม่เล่นภารกิจหลัก เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ผมจะไม่เล่นภารกิจ side quest อะไรพวกนี้นะครับผม ผมจะเล่นภารกิจหลักให้ผู้ชมดูเนาะ มันจะได้แบบจะได้ไม่ยืดเยื้อ หรือถ้าใครอยากดูก็ <laughs> บอกได้นะ โอเคครับผม ไปยาวๆ เข้าไปเลย ศูนย์วิจัย เริ่ม
You never saw my full potential,
เจ้าไม่เคยเห็นความสามารถทั้งหมดของข้าพ่อ
Father. But now I shall show
แต่ตอน นี้ข้าจะแสดงให้เจ้าเห็น
Put him down, Ultron.
ปล่อยเขาลงอัลตรอน อ้าว พูดได้ด้วยเหรอ
Once the Vision is freed from his enslavement,
เมื่อวิชั่นถูกปลดปล่อยสู่อิสรภาพ
he will be the key in unlocking the future for man and machine alike.
เขาก็กลาย เป็นกุญแจไขสู่ อนาคตของทั้งมนุษย์และจักรกล
Any who stand in the way of our evolution
ใครก็ตาม ที่ขัดขวางข้าวิวัฒนาการ ของข้าจะถูกกำจัด
must be deleted.
ก็มาสิครับ จ้ะ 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 สอนเล่น อ่ะเล็ง
You will join my revolution. There is no alternative.
อืม มา เลย มาเลยเอาตอน
My powers aren't working.
อืม อืม
Something's wrong.
โตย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 อืม อืม อืม อืม
My powers.
อืม อืม
Too easy.
Too easy.
Back off.
Come on.
Take this. Something's wrong.
Something wrong.
My powers aren't working. What?
นี่นะ
Powers. Something's wrong. What? My powers. Too easy. My powers aren't working.
Weapons activated.
อืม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 
What?
ย่าย่า
Powers.
มา
Something's wrong.
เอาตรอน
Not a chance.
เอาตอน ไม่มี อะไรเปลี่ยนแปลง
My powers aren't working.
Decimate.
What? My powers.
อืม
What? My powers. Back off.
มาตาใกล้ตายแล้วนะเฮีย ใกล้ตายแล้วนะ
Something's wrong.
มาเลยอัลตรอน จบข่าวพยากรณ์อากาศ
I have witnessed a higher level of evolution.
ข่าววิวัฒนาการ ไปถึงระดับสูงสุดและได้ตื่นขึ้นมาแล้ว
I am only the beginning.
นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น
You humans cannot stop us.
มนุษย์อย่าง เจ้าไม่มีทางหยุดข้าได้ อย่าไปวิวัฒนาการมาใหม่ซะ เอาแบบในหนังอ่ะ
Accept it. The end of your species.
จงรอเผชิญหน้ากับจุดจบของเผ่าพันธุ์ซะเถอะ วิวัฒนาการไปถึงระดับสูงสุดกว่า ดูไม่น่าจะเป็นเรื่องดีเลยฮะ ด็อกเตอร์พิมพ์ เป็นอะไรหรือเปล่า
I'm fine, thanks to you.
ไม่เป็นไรแต่อารมณ์ไม่ดี
That was unpleasant,
นะ
though not entirely unprecedented.
อีกอย่าง นี่ก็ไม่ใช่ประสบการณ์ใหม่อะไร โดนประจำมาสิ ไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ก็เคยมีตัวอย่าง ตัวอย่างของอาตรอนที่วิวัฒนาการและก้าวข้ามขีดจำกัดของผู้โปรแกรมมิ่งอยู่ ในกรณีนั้น ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนเป็นสิ่งชั่วร้าย แต่ครั้งนี้ดูจะชั่วร้ายเป็นพิเศษ แถมยังแค้นคนที่สร้างขึ้น สร้างมันขึ้นมามากเลยด้วย หวังว่าฉันจะจะจะกำจัดร่องรอยโค้ดเสียหายของพวกนั้นออกจากระบบได้ ก่อนที่มันจะส่งผลกระทบกับอัลตรอนตัวอื่นๆนะ เราต้องกลับไปที่ Headquarter ฉันจะลองหาวิธีดูว่าจะจัดการกับเรื่องนี้ได้ยังไง จ้า แล้วฉันไปไหนต่อ ไปเลย ชุดนี้ผมก็ได้มาจากไอช่วงที่ผมไปฟาร์มมานะฮะ เปิดได้มา โอเค ต่อเลย
Oh yeah, here we go.
แป๊บหนึ่งอ้าวโอเค เข้า cutscene
And make sure to double check the inventory.
แล้วก็ อย่าลืม double check สินค้าด้วย
Hang on, I, I gotta go deal with everything.
แป๊บ นะฉันมีเรื่องที่ต้องจัดการเดี๋ยวมานะ
Be back in a sec. Finally, you're here!
ทำไมถึงมาช้าแบบนี้ล่ะ
I've been waiting forever.
ฉันรอตั้งนานน่ะ
Yo, you gotta check out what I made for you!
โย่ ฉันเตรียมอุปกรณ์ใหม่เอาไว้ให้เธอละ
You're gonna love this!
เธอต้องลอง เธอต้องถูกใจแน่ๆ
<laughs> You thought you were the only one keeping busy?
เธอคิดว่ามี แค่เธอคนเดียวที่ยุ่งมากงั้น เหรอ
This right here is what I call the costume combiner.
นี่คือเครื่อง ผสมควอนตัมที่ฉัน พูดถึง
It's powered by Convergium.
มันขับเคลื่อนด้วยควอน ตัม
Pretty sick, right?
สุดยอดไปเลยใช่ไหม
This bad boy will let you customize your uniform in all <laughs> kinds of rad.
เจ้านี่ช่วย เนรมิตยูนิฟอร์มของเธอได้หลายรูปแบบเลยละ
Check it! I already tested it out on my clothes.
ลองดู สิ ฉันลอง ทดสอบกับชุดของฉันแล้ว
Um, I mean,
เออคือว่าผลลัพธ์ ก็ที่เห็นนั่นแหละฮะอ้าวโอเค
results may vary.
ผมกดอะไรไปอ่ะ อ๋อ โอเค เป็นภารกิจไอ้นี่เนาะที่ผมเผลอผ่านไป ไม่เอาไม่ซื้อ แพง ไม่มีตังค์สายฟรีครับผม นี่คืออะไรอ่ะอ๋อ ที่มันบอกเมื่อกี้ บอกเล่าเรื่องสำคัญ Stark Industry กลายเป็น Avenger Tower แตะแค่นั้นแหละ ไป ภารกิจหลัก พูดคุยกับนิกฟิวรี่ ย้าย โอเค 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 ข้ามไปเลย ไปที่เครื่องควอนตัม เดี๋ยวและล็อกเก็ตและคูณมีอะไรเหรอ
Oh, it's you. Great.
โอ้ อยากให้ช่วยโลกนี้ก็ อย่าทำอะไรโง่ๆ แล้วฟังข้า ข้ามีแผน ประกาศจับยังไม่เปิดปะโถโอเค ไปที่ภารกิจหลักกันต่อเลย มา เดนิกฟิว
That's one thing I learned from this chaos.
รี่
No one can hold out on their own,
ฉันได้เรียนรู้อะไรบางอย่าง
no matter how capable they are.
หลังจากเจอเรื่องวุ่นวายพวกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นคนที่เก่งสักแค่ไหน แต่ถ้าตัวคนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้ มีหลายคนที่คิดเหมือนเธอ เอาละ ไปร่วมมือกับคนที่มีแนวคิดเหมือนเหมือนกันเถอะ บางทีมันอาจจะทำให้สถานการณ์ที่เลวร้าย นี่ดีขึ้นก็ได้ ไปหาสตาร์ลอร์ด ไปหาตาลอร์ด <laughs> ที่กำลังส่งเสียงดังเอะอะอยู่ตรงนั้นดูสิ เจ้านั่นเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เขาจะแนะนำทีมที่เหมาะกับเธอได้แน่
Move along now.
ไปโหลด คุยกับตาหลอด หวัดดีตาหลอด
Oh, hey.
อ้าวเฮ้ย นู่นนกเขาอ้าวไม่ฮะ ตาหลอด ย้ายไปที่แห้งพิมพ์ สวัสดีครับ
And when multiple planets from alternate realities converge,
และตอนที่ดาวเคราะห์จำนวนมากมายของเอเวอร์เจนต์
excess matter has to exist somewhere.
ต้องมี วัตถุที่เกิดมาจากที่ไหนสักแห่ง
Perhaps in alternate dimensions?
บางทีอาจจะเป็นมิติอื่นๆ
We need to explore this further.
ฉันจะมองหาข้อมูลดู
Ah, it's you.
อ่า เธอมาแล้ว
Sorry about that.
ขอโทษนะ
I wish I had some good news.
ฉันหวังว่าจะมี ข่าวดีแต่ดูเหมือนว่าจะมีการ
But it seems like we keep finding more danger around every corner of this world.
คุกคามเกิดขึ้น ทั่วมุมโลก
But perhaps this danger could also work to our advantage.
แต่บางทีการ คุกคามนี้อาจจะทำให้เรา
Convergence may have caused our current status quo,
Convergence ทำให้เกิดภาวะ
but we could also find a way to use it to our benefit.
ปัจจุบัน แต่พวกเรา ยังมีวิธีการใช้ประโยชน์จาก Convergence ได้อยู่
I've got the proof right here.
นี่คือหลักฐาน
This device
เครื่องมือนี้จะแยกอนุภาคออกจากกันและหลอมรวมเป็นรูปแบบใหม่
separates particles and then fuses them together in new ways. In essence, it simulates convergence to create new hybrid equipment.
โดยพื้นฐานแล้วมันจำลอง Convergence ขึ้นมาเพื่อสร้างอุปกรณ์ไฮบริ ด
The only downside
แต่ข้อบกพร่องก็ คือ
is that we can't yet predict the final outcome.
เรายังไม่ สามารถคาดเดาผลลัพธ์ได้
<sighs> Fortunately,
โชคดีที่ยัง
nothing catastrophic has been produced.
ไม่มีหายนะใดๆเกิดขึ้น
Yet.
แค่ตอนนี้นะ อะไรเหรอ ไม่กับแห้งพิมพ์ อะไร สกัด อ่าอันเนี้ย มันเอาไว้สกัดอยู่แล้วนี่ ไปค้นมาจาก ไปลื้อมาจากในเมือง เก็บไว้ก็หนักกระเป๋า มีหนึ่งอัน ปาบ ได้อะไรเอ่ย น้ำยาอัปเกรด เอช พี ระดับกลาง เวอ โอเค ภารกิจหลักต่อเลย
I'm running an analysis on the errors displayed by those Ultron units.
ฉันกำลังวิเคราะห์
I'm not sure that this is an issue that can be fixed by an updated programming code.
ข้อผิดพลาด ที่ถูกพบ ในพวกอัลตรอน แต่ยังไม่แน่ใจว่าถ้าอัปเกรดโค้ดโปรแกรมมิ่งลงไปจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่า มันอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาก็ได้ พวกอัลตรอนมีความเกี่ยวข้องในเชิงลึกกับเครือข่ายป้องกันนิวสตาร์คซิตี้ ถ้ามีการ shutdown ครั้งใหญ่ ทั้งเมืองอาจจะมีอันตรายจากการบุกรุกจากภายนอก โทนี่คงไม่ชอบใจนัก เธอช่วยไปถามความเห็นของเขาหน่อยสิ The Seed ด้วยนะชื่อ โทนี่ ด็อกเตอร์พิมพ์ให้มาปรึกษาว่าจะสั่ง shutdown อัลตรอนทั้งหมดดีหรือเปล่า
He wants to shut them down. But the Ultrons are the heart of New Stark City's defense system.
ปิดการ ทำงานของอัลตรอนงั้นเห รอ แต่อัลตรอนเป็นตัวหลักของระบบป้องกันนิวสตาร์คซิตี้นะ
Hank knows that.
แฮงค์เองก็รู้เรื่องนี้นี่ พวกเราไม่สามารถพัฒนาระบบใหม่มาแทนที่อัลตรอนในช่วงเวลาสั้นๆแบบนี้ได้หรอก ฉันยังคิดว่าเราควรจะวิเคราะห์ความผิดพลาดในโค้ดของอัลตรอนออกมา แล้วก็แค่จัดการลบมันซะ เชื่อฉันสิ ฉันจะควบคุมมันได้นะ โชคดีที่อัลตรอนส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่ในสถานะ active ช่วยเอาความเห็นของฉันไปบอกกับแฮงค์ก่อนที่เขาจะตัดสินใจครั้งสุดท้ายทีนะ Headquarter ได้ยินหรือเปล่า อะไรรูทเฮลลี่ ฐานปฏิบัติการของเราถูกปิดล้อม ได้โปรดส่งกำลังสนับสนุนมา ให้เราทีเถอะ ด่วนด้วย พวกเราจะต้านเอาไว้ไม่ไหวแล้ว
See? The Ultrons haven't even been fully removed from the defense system, and we've already got problems.
ดูสิ ขนาดยังไม่ได้ ปิดระบบป้องกัน ของอัลตรอน ก็เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นแล้ว เห็นไหม ฉันไม่ได้หมายความว่าดีหรือ ดีที่เกิดปัญหาหรอกนะ แต่ อยากบอกว่านี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าความคิดของฉันถูกได้ ถูกต้องไงล่ะ แต่ยังไงก็เถอะ ตอนนี้ ผู้คนกำลังอยู่ในอันตราย เธอช่วยไปจัดการทางโน้นให้หน่อยนะ ปันนาลาลา ระหว่างที่ระหว่างนั้นฉันจะลองไปปรึกษาเรื่องแผนการต่างๆกับแฮงค์ เพิ่มหน่อย ไปเองก็ได้ค่ะ บินเร็วๆหน่อยค่ะ อืม ท่าลง Super Heli Super Hero Landing
Into the unknown.
โอ้
Again.
มีกล่องต้อนรับก็เปิดเลยจ้ะ ช่างมันเถอะไปเริ่มต่อ สวัสดีแฮงค์
From the reports that I'm receiving,
ดูเหมือนเรื่อง
some sort of armed militia may have been responsible for the base's power failure.
ที่ฐาน ปฏิบัติการจะ เกิดขึ้นจาก ฝีมือของกองกำลังติดอาวุธบาง
And the damage
กลุ่ม
is much greater than I expected.
ความเสียหายร้ายแรงกว่าที่คิดแฮะ พวกนั้นเล็งคลังเก็บอาวุธของโอเมก้าไพรม์และศูนย์ฝากและศูนย์เฝ้าสังเกตการมิติเอาไว้ เธอช่วยไปตรวจสอบความปลอดภัยของอุปกรณ์ต่างๆกับพวกเจ้าหน้าที่ให้ทีนะ
Stand back, heroes.
โอ้โห เพนิเชอร์
I've got a job to do.
คอยเฝ้าดูอยู่ข้างหลังเธอ ฮีโร่ทั้งหลาย เพราะฉันมีงานต้องทำที่นี่ กำลังทหารเป็นสิ่งที่สำคัญเสมอในการต่อสู้ นายต้องจัดการเดี๋ยวนี้เลย อะไรอะคลาสเซิล
Last I checked, I was the only one doing anything about these crazy robots.
เท่าที่เห็นก็เท่าที่เห็นมีแค่ฉันเท่านั้นแหละ ที่สามารถรับมือ robot บ้าคลั่งพวกนี้ได้ เอาละ ฉันจะหุบปากแล้วมาช่วยกัน จะหุบปากแล้วมาช่วยกัน หรือจะให้ฉันจัดการเธอไปด้วยเลย นายนี่มีภารกิจให้ทำตลอดเลยนะพานิชเชอร์ แล้วครั้งนี้คืออะไรล่ะ
Come see for yourself,
ลองมาดูด้วย ตาตัวเองสิ
but stay out of my line of fire.
แต่อย่ามาอยู่ในระยะยิงของฉันล่ะ จ้า เก่งจ้า เก่ง เมืองนี้มีอะไรให้เล่นบ้างเอ่ย อุ้ย เยี่ยม ปืนนี่ใช้ได้เลยอ่ะ ใน cutscene เมื่อกี้บอก พวกนั้นมันอะไรกัน ไฮบริดระหว่างมนุษย์กับจักรกล งั้นเหรอ นี่เป็นเทคโนโลยีเลเวลใหม่หรือไงกัน สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่มาช่วยตามคำขอ จู่ๆเจ้าพวกนี้ก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ พวกนั้นเออ ผมไม่รู้ว่าพวกนั้นเป็นตัวอะไรกันแน่ ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย บางส่วนเป็นมนุษย์ บางส่วนเป็นจักรกล ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าควรจะเรียกพวกมันว่าอะไร
Too bad.
น่าเสียดายฮะ
What to carve on their
แบบนี้ก็ไม่รู้จะสลักหน้าหลุมศพของพวกมันยังว่าอะไรดีนะสิ แต่มันยังไม่จบหรอก เตรียมตัวให้ดีแล้วกัน
Thanks.
แต่ง
Higher, further, faster.
ด้วยความ โอเค น่าจะเป็นภารกิจเสริมเลยแหละที่ขึ้นมาเมื่อกี้ ไอเชน ปาบ ต่อยต่อย อะไรเอ่ย ใส่แบบรวดเร็ว ปรับรูปลักษณ์แว่นตาอันใหม่ ไม่เอา ไม่ใส่ ไม่เท่ ไม่สวย โอ้โห ถ้าไม่ตาย สไปเดอร์แมนใช่ไหมเนี่ย อืม ตูม ตูมตาม สวัสดีเฮียสบายดีเปล่า เข่าเสีย อ่า Punisher มา อืม อืม เป็นพระเอกต้องรอ อืม หลับ สันปืน ไป ถ้าไม่อธิบายว่ามาว่าพวกเรากำลังต่อสู้อยู่กับอะไร อยู่กับใคร ก็อย่าหวังว่าจะได้ก้าวออกไป Punisher
I was hunting down a group of thugs working for the Kingpin,
ฉันกำลังไล่ ล่าพวกอันธพาล
but the trail went
ลูกกระจอกที่ทำงานให้คิงพิน แต่จู่ๆร่องรอยของพวกมันก็หายไป พอเจ้าพวกนั้นโผล่ออกมา โผล่หัวมาอีก ทีก็มีอาวุธล้ำสมัยติดตั้งอยู่ในร่างกายแล้ว ฉันก็เลยไล่ตามพวกมันมาถึงที่นี่ ฉันว่าพวกมันน่าจะเล็ง พวกของเล่นเทคโนโลยีระดับสูง ของพวกเธอไว้ เพื่อเอาไปอัปเกรดพวกพวก ทำไมถึงเป็นแบบนั้นน่ะเหรอ ก็เพราะพวกเธอทำให้โลกนี้ ต้องเอาแต่คอยพึ่งพาเทคโนโลยีส่วนๆของพวกเธอไงล่ะ <laughs> ในที่สุดมันก็ก้าวข้ามไปไกลเกินกว่าจะควบคุมได้ แขนข้างนี้ ดูเหมือนเทคโนโลยีของอัลตรอนเลย คิงพินกำลังทำอะไรกับมันนะ
Good question. If you can collect more machine implants,
เป็น คำถามที่ดีแต่มีวัตถุปลูกถ่ายเครื่องกล
I might be able to formulate a
ฉันอาจจะสามารถสร้างสมมุติฐานขึ้นมาได้
Better act fast, or you're gonna stay a step behind,
ถ้าไม่อยากเดินไปตาม เกมของคิงพิน
right where Kingpin wants you.
ก็รีบลงมือจะดีกว่าเนอะ สิบสองแล้วจ้า เอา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 เจ๊ แปม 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 เกมเล่นอัตโนมัติครับ ปล่อยมาเล่นไป เราเสพเนื้อเรื่อง อืม อืม หมดแล้วเหรอ Fuck off เฮ้ย ตรงนู้นมีกล่อง เก็บก่อน เจ๊เก็บของก่อน ซน แมป ขอโทษทีนะสตรอม เธอคงโดนตัดหน้านะ Cosmic Power
While I analyze the implants, I need you to focus on protecting our agents
ระหว่างที่ฉันวิเคราะห์ วัตถุปลูก สร้าง
and preventing any more of our tech from making its way onto the streets.
วัตถุปลูก ถ่ายพวกนี้ เธอช่วยป้องกันไม่ให้พวกเจ้าหน้าที่ที่ทำข้อมูลเทคโนโลยีรั่วไหลออกไปทีนะ ไม่ว่าแผนการขั้นสุดท้ายของคิงพินจะเป็นอย่างไร ฉันก็ไม่ยอมให้ เกิดความเสี่ยงที่อาจทำให้สิ่งประดิษฐ์ของพวกเราเป็นอันตรายต่อประชาชนได้ ก่อนอื่นลองไปตรวจสอบความปลอดภัยที่ คลังเก็บอาวุธดูก่อนก็ดีนะ ก็แล้วกัน ไปโลด ไปทำภารกิจเจ๊มา จอยอะไรกับเขาอีก แบบ อืม โอ้ฟวยฟวยฟวยโอ้ฟวยฟวยฟอซะบาซูก้าไปสิครับพี่ อีกดอก อีกดอก อ้าวอย่าพลาดเป้า อย่าพลาดเป้า <laughs> แหม อืม superhero landing คลังเก็บอาวุธถูกโจมตี เร็วเข้า นี่ too easy ง่ายมากเลย แบม แบม ใช้ ใช้ skill เองดีกว่า อ้วน หน้าตายังกับคิงพิน เสร็จแล้ว หัวโจกในเขตนี้ถูกกำจัดแล้ว
Thanks for the save.
ขอบคุณมาก ที่มาช่วย เจ้าพวกสัตว์ประหลาดไซบอร์กขโมยอุปกรณ์ อาวุธยุทโธปกรณ์รุนแรงมาไปบางส่วน แต่กลับทิ้งอุปกรณ์ระดับสูงสุดเอาไว้ หน้าตาคุ้นๆนะลุง เหมือนไปวิ่งอยู่ในเมืองเมื่อกี้มา ผมก็ไม่รู้อะไรมากหรอก แต่ดูเหมือนพวกมันจะเล็งบางอย่างเอาไว้ ต้องเอาอาวุธที่ถูกแย่งไปคืนมาให้ได้ก่อน จากนั้นค่อยหาว่าพวกนั้นกำลังเล็งอะไรเอาไว้ รวบรวมกล่องอาวุธ อ้าว เห็นอะไรเอ่ย เจ๊เห็นอะไร ไม่มีเวลาแล้วนะขอเดินไปดูหน่อยดิ เจ๊บอกอะไร หมดเวลาแล้ว เป็นภารกิจเสริมกำจัดอันธพาลจากกล โอเค ใกล้ๆ แวะไปหน่อยแล้วกัน อืม อืม เล็กๆน้อยๆ ขอหน่อยแล้วกัน ปาบ อืม บันไซจลาดิโม อืม เปาะแปะ เปาะแปะ เวลสิบสามแล้วไง อืม เสร็จแล้ว ไปภารกิจหลักต่อ เจ๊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 ไปภารกิจหลักเจ๊ เจ๊เฮ้ย ติดจรวด ปาบ
My turn.
ไม่เทิร์น หน้าตาคุ้นๆอย่างกับไลโน่ เออเออเออ ไม่เธอไม่มีทางทำให้ฉัน อะไร พวกนั้นไม่มีวันยอมให้
He's had some sort of seizure.
เจ้านั่นแสดงอาการเหมือนโรคลมชักเลย อาจจะเป็นผลข้างเคียงจากการดัดแปลงร่างกายมากเกินไปก็ได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นกลไกทำลายตัวเองจากภายในบางอย่าง ยังไงก็ตาม ฉันยังบอกไม่ได้ และบางและพวกเราก็ยังมีปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้อยู่อีก เอาตอนเหรอ
Did you order anyone to initiate the interdimensional scanner?
แฮง ได้ แฮงได้สั่งการอะไรเกี่ยวกับ
Because it's just been activated.
สแกนเนอร์มิติหรือเปล่า ดูเหมือนว่าตอนนี้สแกนเนอร์มิติกำลังทำงานอยู่นะ ฉันรู้สึกไม่ดีอะยังไงก็ไม่รู้ฮะ
That's strange.
แปลกฮะ
The interdimensional scanner is currently in operation.
สแกนเนอร์มิติกำลังทำงานอยู่งั้นเหรอ ถึงสแกนเนอร์มิติจะมีประสิทธิภาพสูงขนาดไหน แต่ก็ไม่น่าใช่อุปกรณ์ที่พวกอาชญากรจะให้ความสนใจนะ ช่วยไปที่ศูนย์เฝ้าสังเกตการมิติทีสิ แล้วหาว่าพวกนั้นต้องการอะไรตอนนี้นี้ อะไรอะไรก็กู ไป เข้าไปแล้ว เข้าไปดีไหมอ่ะ หรือจะตัด part ไว้ตรงนี้ <laughs> จะได้อัพโหลดเร็วๆ เพราะไฟล์ใหญ่มัน render นานแล้วก็อัพโหลดลำบาก งั้นก็ตัด part ไว้ตอนนี้แล้วกันนะฮะ part ได้ยี่สิบถึงครึ่งชั่วโมงกำลังดีครับผม อัพโหลดง่าย โอเคครับผมก็ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะ โอเคครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม